เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารของเกมนี้นะฮะวันนี้ผมก็จะมีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ นั่นก็คือมีกำหนดเลื่อนการเข้ามาของ Aegislash หรือว่ากิลการ์ดนั่นเองนะครับ โดยการเลื่อนครั้งนี้นะครับเป็นการเลื่อนให้ไวขึ้นกว่าเดิมนะครับผม จากที่ข่าวก่อนหน้านี้ที่ผมทราบมาเนี่ยว่าตัวนี้นะฮะมันก็จะเข้ามาในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับโดยตอนนี้ก็มีประกาศใหม่จากทางทีมงานผู้พัฒนาออกมาแล้วนะครับว่า pokemon ตัวนี้จะเข้ามาในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับก็คือในวันศุกร์หน้านี่เองนะมีใครที่เก็บเงินรอซื้อตัวนี้ได้ครบกันหรือยังครับส่วนผมก็เก็บได้ 8,000 กว่านะหรือไม่ก็จะอยากจะได้ไวๆโดยที่ไม่ต้องเก็บเหรียญเนี่ยก็เติมเงินซื้อดาวไปแลกมานะครับผมส่วนตัวผมนะครับตรงนี้ผมก็ได้เติมรอไว้แล้วนะฮะผมกะว่าจะซื้อ pokemon หลายๆตัวเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ pokemon ที่ผมมีเนี่ยมีอยู่แค่ 19 ตัวเท่านั้นนะครับยังไม่ครบยังขาดอีกประมาณ 11 ตัวนะครับผมและแน่นอนว่ามีประกาศออกมาอย่างนี้นะครับเขาก็มีคลิปตัวอย่างของ Aegislash หรือว่ากิลการ์ดออกมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับเอาเป็นว่าผมจะไม่ขอพูดมากแล้วกันนะฮะเพราะว่ารายละเอียด skill ที่ผมได้วิเคราะห์กันนะครับผมได้วิเคราะห์เอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าใครอยากดูเดี๋ยวผมจะทำลิงก์เอาไว้ให้เลยนะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ทีมงานเขาเปิดตัวออกมาใหม่กันดีกว่านะครับงั้นอย่ารอช้าครับไปดูพร้อมกันเลยครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปตัวอย่างใหม่นะก็เป็นคลิปสั้นๆให้เราได้รู้กันนะครับว่า Aegislash เนี่ยมันจะมีท่าทางหรือว่า skill หรือว่า move เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมซึ่ง pokemon ตัวนี้แน่นอนว่ามันเป็นสาย all-rounder นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเกมอื่นก็จะเป็นสาย fighter นั่นเองนะครับจะมีความโดดเด่นที่การโจมตีค่อนข้างแรงแล้วก็เลือดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเกราะก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยเช่นกันนะครับมีความอึดถึกแล้วก็โจมตีแรงนะครับแต่ว่ามันไม่โดดเด่นไปในทางใดทางหนึ่งเหมือนกับสาย Defender หรือว่า Attacker นะครับส่วนตัวนี้มันเปรียบเสมือนกับอยู่กึ่งกลางระหว่าง2สายนั้นนะครับและราคาตัวนี้นะครับน่าจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคืออยู่ที่ 10,000 เหรียญเท่าเดิมนะครับผมสำหรับใครที่ยังเก็บเหรียญไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องรีบครับเล่นไปเรื่อยๆตามที่เราจะเล่นได้นะครับผมหากเราเล่นเยอะเราก็จะได้เหรียญไวขึ้นนะครับส่วนใครที่เล่นน้อยๆเนี่ยเหรียญมันก็จะได้น้อยตามมานะครับผมตรงนี้มันก็เป็นหลักการของเกมนะเหมือนกับเป็นการตลาดนะถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเก็บเหรียญได้ไวเนี่ยก็คือเติมเงินนั่นเองนะฮะแต่ส่วนใหญ่น้องๆที่ยังไม่มีรายได้ยังหาเงินไม่ได้นะครับผมแนะนำให้เล่นฟรีไปก่อน เล่นไปเรื่อยๆนะครับฝึกฝีมือเรามี pokemon ตัวไหนอยู่ก็จับตัวนั้นเอามาเล่นบ่อยๆให้ชำนาญให้เก่งดีกว่านะครับตัวนี้ถ้าหากว่าอยากได้จริงๆก็ค่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ได้ครบเองนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากข่าวสารการอัปเดตของเกมไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ